จะไป ขับรถ ในอังกฤษกันนะคะ
ที่อังกฤษก็จะขับรถฝั่งซ้ายนะคะ แล้วก็พวงมาลัยขวา เหมือนกับเมืองไทยบ้านเราเลยค่ะ อย่างถนนในหมู่บ้านนะคะ ก็จะขับกันประมาณ 10 20 30 แต่ถ้าออกไปถนนใหญ่ก็จะประมาณ 60-70 อันนี้ก็ยังอยู่ในหมู่บ้านอยู่ค่ะ ยังไม่ได้ออกจากหมู่บ้าน ถ้าเพื่อนๆจะมาขับรถที่อังกฤษนะคะ เพื่อนๆก็ต้องมีใบขับขี่อินเตอร์มาด้วยนะคะ แต่ใบขับขี่อินเตอร์สามารถใช้ได้แค่ปีเดียวนะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ต้องไปสอบ theory test แล้วก็สอบ driving สอบขับรถอะค่ะ มีสอบข้อเขียนแล้วก็สอบปฏิบัติ
อันนี้เป็นป้าย ให้ทาง เราต้อง ดูก่อนว่ามี รถมาไหม
ถามว่าขับรถที่อังกฤษยากไหม ก็ยากอยู่อะค่ะ เรื่อง สภาพอากาศ เรื่องฝนตก แล้วก็ที่ปวดหัวสุดๆก็เรื่อง roundabout แยกเยอะมาก อย่างบ้านเราก็ วงเวียนแยกก็ไม่เยอะที่นี่ ออกวนแล้วก็ออกแยก 1 แยก 2 แยก 3 ตอนที่สอบขับรถก็ตกไปครั้งหนึ่งเพราะว่า roundabout เนี่ยค่ะ แต่ว่าถ้าขับบ่อยๆก็เริ่มชินค่ะ เรื่องฝนตกก็เหมือนกัน ตอนแรกก็ไม่ชิน แต่พอขับบ่อยๆก็ชิน แต่พอตอนนี้ไม่ชอบตอนขับตอนแดดจ้าๆ มันจะแบบ แสบตาปวดตาไปเลยอะค่ะ เริ่มชินกับขับตอนฝนตกมากกว่า อย่างเรื่องกฎระเบียบในการขับรถนะคะ ขับไปแล้วเจอทางม้าลาย ถ้ามีคนรอข้ามถนนอยู่ เราต้องจอดให้คนข้าม ถ้ามีรถหวอ รถพยาบาล รถตำรวจ รถดับเพลิงมา เราต้องหลบชะลอ จอดข้างทางให้รถพวกนี้ผ่านไปก่อน ถ้าไม่จอดนี่โดนปรับนะคะ แล้วค่าปรับที่นี่ก็แพงมาก แล้วก็สังเกตดูป้ายจราจร แล้วก็ทำตาม ห้ามขับรถขณะที่มึนเมา และก็ห้ามขับรถตอนใช้โทรศัพท์ ใช้ Sat Nav ได้แต่ว่าเราก็ต้อง มี hand free ช่วยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าตำรวจเห็นก็จะปรับตั้งแต่ 200 ถึง 2,000 ปอนด์ แถมยึดใบขับขี่อีกด้วยค่ะ และอีกเรื่องที่สำคัญเลยค่ะ เรื่อง Speed Limit เราก็จะไม่ขับช้าไปหรือเร็วไปนะคะ เพราะว่าจะมี speed camera ถ้าสมมติเราขับเร็วไป เขาจะมีอย่าง ถนนนี้ห้ามขับเกิน 20 ห้ามขับเกิน 30 แล้วก็จะมี speed camera จะเป็นกล้องสีเหลืองๆตั้งอยู่ หรือว่าไม่งั้นก็จะมีแบบเป็นเส้นขีดๆตามถนนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีเครื่องหมายบอกก่อนนะคะว่าจะมีกล้อง อยู่ด้านหน้าหรือว่าใน Sat Nav เราก็จะขึ้นนะคะว่าเดี๋ยวจะมีกล้องอยู่ก็ต้องคอยระวังอะค่ะ ไม่งั้นก็จะ ถ้าเราขับเร็วไปก็จะมีจดหมาย มาที่บ้านนะคะ แล้วก็จะโดนตัดแต้ม ก็จะโดนตัดแต้มใบขับขี่ 3 แต้ม ถ้าโดนตัดแต้มมากกว่า 12 แต้ม จะโดนยึดใบขับขี่และห้ามขับรถค่ะ ถ้าโดนปรับก็จะประมาณ 60 ถึง 100 ปอนด์ ก็เยอะอยู่อะค่ะ ชอบที่จอดรถที่นี่มากเลยอะ ไม่ต้องจอดตามขึ้นห้างเหมือนที่บ้านเรา ไม่ต้องวนให้ปวดหัว นี่เขาแบบจอดมีแต่เนี่ยหน้าห้างอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเจนจะไปซื้อของใช้ในบ้านนะคะ ที่นี่ถูก จะไปซื้อพวกของใช้พวกผงซักฟอกน้ำยาล้างจาน แชมพู เกลือที่ใส่ในอ่างอาบน้ำอะค่ะ ที่นี่ของถูกค่ะ ถูกและดี ขอโทษทีนะคะ เสียงเครื่องรถดังไปหน่อย อันนี้จะเป็น fast road นะคะ ขับไม่เกิน 70 ขับรถก็จะมี 2 เลน เลนซ้าย เลนขวา ถ้าเลนขวานี่เราอยากจะแซงเราก็ต้องขับเลนขวานะคะ เพราะถ้าเราแซงเสร็จแล้วเราก็ต้องกลับไปเลนซ้ายใหม่ หลักๆก็มีแค่นี้ค่ะเพื่อนๆ การขับรถใน UK เจนก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่กำลังจะหัดขับรถนะคะ หรือว่ากำลังจะสอบขับรถก็ขอให้สอบผ่านในครั้งเดียว แล้วก็ขับขี่ปลอดภัยค่ะ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ